จริงไหมหนิง
โลกนี้มันโหดร้ายมากจริงๆ
แล้วคนใจร้ายมันเยอะ
เพราะ
แล้วคนโลกนี้โหดร้ายแล้วคนใจร้ายมันเยอะ
แต่หนิงก็อย่าลืมว่า เขาเด็ก
เออ
เด็กเขาล้มแล้วเขาลุกเนี่ยเขาแกร่ง
อือหือ
มันยังลุกได้แล้วอาจารย์ดูนะยังไม่ได้ดูดวงเขานะอาจารย์แค่สัมผัสกระแสจะเข้ามาไอเด็กคนนี้รุ่งโรจน์แน่เลย
โอ้
โอ้ยสาธุ
เฮ้ย ไอเด็กคนนี้รุ่งโรจน์แน่เพราะเขากล้าพูดเขามีความเป็นตัวตนมีไหมที่มีโปรเจกต์คิดไว้เกิดแรงบันดาลใจแต่ยึกยักยังไม่ทำหรือทำอะไรแล้วยังไม่ตูมเดี๋ยวมีไหม
สาธุ มี เยอะด้วยแหละอาจารย์
เกิดแรงบันดาลใจอีกครั้งหนึ่งแล้วตะลุยในช่วงตุลาถึงธันวานี้รุ่งโรจน์แน่
อืม
เนี่ยสำเร็จ
สาธุ
เอาหนิงอยากจะรู้อะไรอีกอะทำเรา
นี่อยากรู้เรื่องลูกอย่างเดียวเลยว่าลูกนี่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าแค่นั้น
อันนี้คือดวงลูกใช่ไหม
ใช่
โอ้ โหดวงชะตาลูกนี่นะดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศแปลว่าอะไร ยูต้องถามเขาว่าชอบเรียนอะไร อย่าไปบังคับให้เขาเรียนในสิ่งที่ยูอยากให้เป็น
เออ เออ
เพราะมันจะทำให้เขาถูกกดดันไปเรียนในสิ่งที่เขาไม่ชอบ
หนูแลกกับหนูคุยกับแม่ไว้แล้วว่าโอเคถ้าเกิดมันตอนเนี้ยหม่ามีบังคับให้เรียนสองอย่างคือเปียโนกับภาษาจีนบอกว่าถ้าหม่ามีไม่ให้หนูเรียนเปียโนหนูยอมเรียนภาษาจีนให้แม่แต่ว่า
ดีมากหนู
ถ้าแม่ยังจะให้หนูเรียนเปียโนหนูไม่เรียนอะไรเลย
จีนคือประเทศมหาอำนาจ และจีนคือตลาดจีนคือเราพูดเราค้าขายต้องพูดคุยได้หนิง
อืม
มันลูกจะต่อการตลาดให้อยู่
อืม
รุ่งโรจน์แน่รุ่งโรจน์แน่นอนตรงนี้
สาธุ
นะ
สาธุรับไปก่อนเลยรับไปก่อนรับไปก่อนสาธุเออรับไปก่อนรับไปก่อน
แล้วที่สำคัญคือดาวคู่เขาเป็นวินาศแปลว่าอะไรบ้างใครเป็นคู่เขาใครจะคิดเราแพ้ทางเขา
อ่า
ยอมเขาเป็นไงนี่เพราะนั้นไม่ต้องกลัว
เอออย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเค
Amarin Tiwi.